สบายดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ตำถาดน้อยถาดใหญ่
ปุ่นก็จนแข็งแรง
แต่เมื่อวานเนาะ กินมาลูก กินพ่อบ่ตายเฮ้ย กินมาสงัดตะโน
มาพี่น้องมา
คือบ่มาต้มเขียดนะบ่อยากบ่
กินแล้ว
โอ้ยโน่กินแล้วโน่นะยังไปเยอะยังไม่โลดพู
ไปบุยเอ้ย อย่ามานั่งบ้านกู
แม่กำลังน้อยใจซะเอื้อยบ่เมื่อสมมาคารวะ
เรียกมึงบนเมืองหดมาส่งกันเลยวะ
<laughs> อีบ้าเนี่ย
ตานี่ ว่าแล้วหดนะมันแล้วเสียเดียวแล้ว เรียกนูยังสิเมื่ออยู่ป่ะ
เขาบ่ได้มาพร้อมกันบ่แม่นติ เขามืออันผูกแขนเขาก็บ่ได้บ่โทรไปเขาก็บ่ได้หามันเนาะเขาบ่ได้มาเนาะเอื้อย ยาวเลยมื้ออื่นก็49แล้ว เออมื้ออื่นก็30แหละ สิเบิดบ่แฮง อันก็แม่นสิได้มาฮดมาส่งจะสิเบิดเดือนลาวอะ
มือบนมือไพ่นะเฮาเห็นเรา
นกบ่มีผักกินมาเลย
ไปเลาะกับเรา
เห็นไผ
เห็นไหมคะโอ้
เห็นไหมถากับน้องซาลาบ่
อืมเก่าเอื้อย
พี่เรนครับ อาจารย์มาให้หนะครับสองสามใบ เร็ว เดี๋ยวไปหาขี่ใหญ่นะรถน้องมาสิเพ
ไอ้พ่อซื้อให้
โอ้
ไอ้พ่อซื้อให้เลยเนาะวันนะพี่น้อง
ฝันไหมฝันไหม หึ มีกลางวันอ่ะฝันแบบแม่นนะ อ้าวก็ถูกไงเมื่อคืนน่ะ
การวันแบบเนาะ
มา มันใช่ไหมเจอของแท้กูมา เอาเอาเอาไปหยุดลองก็ลอง
ไม่ลองหรอกมันแซ่บ เลียมือหน่อยมันจังแซ่บ
เพิ่นบ่ได้เจอของแท้แม่เด้เพิ่นสิคิดว่าแม่ใหญ่นะแม่บ่กล้าตี
เลียมือนำมันจึงอร่อย
ก็สิว่าใหญ่แล้วสู้แม่มึงอย่าคิดอย่าคิดจะสู้แม่ขยะนะ
พูดจังเลย
เออบ่กลัวก็สร้าง แต่พ่อกับแม่มาเลี้ยงนะมึงสิเอาเงินไปมาซื้อกิน
เลี้ยงลุงไปเลี้ยงหมูกระทะนี่เนาะ นี่ยินอยู่ถามนะ ก็บ่ตอบจ้ะ
มันเผ็ดแฮง
อาจารย์มาลง มันเผ็ดไม่ใช่ได้โหนบ่ได้เผ็ดเลย ตักสวยโลดนะลุง แต่จริงอยากกินข้าวปุ้นงามบ่ได้ครับ ก็ซื้อมาลายๆน้ำมันเฮือนบู
หนังมันใช่
น้ำระวังน้องออกมาได้หลดเด้อ
ลูกไว้ มาช่วยเรา
รถอีลี่รอมันเนี่ยโพดโพดมันแรง เสียผุดนอนเหรอ
นอนตาบ่
อืม
ว้าย มึงลูกเบิ้งบักโหนกินบ่เบิดก็ลูก ไอ้เป็ดละมองไปอยากสุละมอง
ลูกเผ็ด
ไอ้เป็ดละมองอยากไปแล้ว
ดูน้ำแบบนี้กล้วยเห็นแล้วบ่
เปลี่ยนก่อน
น้ำมากินเถอะ มามามาจำชั่วมา เอ็งบอกว่าให้เร่งแล้วนะเฮ้ยเอ้ย เรียกกระซอยได้แหละ ห้องอีเจ๊ดำมาแป๊บซี่ไปโผล่
อืม
อันสังกะสีหนึ่งมาลง แผ่นเดียวพ่อบ่
เฮ้ยบักคำเลยเฮ้ย กินหมูกระทะ อยากกินหอย กุ้งจอก อีส น่ะแต่ขอไปกิน มันจะจำของกู ไป วิ่งเลย อยากหาตีมัน กระโดด กระโดดอยู่แล้วทำไม
เสีย มาเลยคืนมาเผายังโอ้ย
แต่จะไปกินหมูกระทะมาเลย มันก็เป็นแค่คำพูด
โอ้ย
เราลองไหมสังสีไม่เอาหรือไม่เอา
นะ
แต่ไม่มีตังค์อ่ะทำไงอ่ะ
แก้วมันหน่อย
เอาดอก
ตริวแทน
เนาะ
เอาทำนั่นแหละ
แก้วมันหน่อย
ไม่ต้องหรอกสองแผ่นก็พอกันนะ
มันพอดีแล้วแหละ
ข้าวไก่มันไม่ได้เอาใหญ่มาก
แมน
ไอ้ซองบอก
มันไม่นั่นนะ
บอแล้วเอาทำนั่นแหละ
บอส
เอายังแอบมัน
ยังไม่มีอ่ะ
โอ้โหได้ตอนนี้
นี่ได้แต่มุงก่อน เอาเจ้าเอามึงอัด ของกินมาด้วย
บักน้อยบ่มีไปนะ
กลางคืน
บักไหนนี่ มันคือไวแท้คือว่ายืน
ผมมาปิ้วโยนมาเมื่อกี้นะ
นู่นจะนุ่งเหรอ
น่ะฉันพอกินนะวนโล
ง่ายแต่พอกินวันให้เรากินหรอก
มันกูกินมึงเห็นวน กูยังหามึงวนอยู่ตอนกูกินนะ
เป็นยัง
ง่าย
เป็นยังลูก
อย่าติดใจ
เอาเข้าให้แม่
เพชรได้เพชรเพชร
ก็จะย้ายมาไว้จากไหนเนี่ย
หนุ่ยอีหนุ่ย
เพชรว่า
ไก่เหรอ
ไว้ตรงไหนเวลาถ้าตีพื้นข้างล่างมาแล้วมันยกไม่ไหวนะสามคนอ่ะเพราะไม้มันยังสดอยู่
กินแล้วกินก็ได้
เอาไม่รู้
เรียจานหน่อยดิ
หน้าจานมีอันเดียว
เห็นแต่เอื้อว่าเอามาไว้แถวแถวใดเนี่ยจะได้ย้ายมาทีเดียว
อืม ยายอยากลำอ่ะ
จะได้มุงเสร็จก็ ไม่เอาย้ายมามุงทีนี้เลยมันจะได้ทีเดียว เวลาตีพื้นมันนะ
รถนะรถ
เวลาตีพื้นมันเสร็จแล้วมันนั่นยากลำบากเนาะ
มันสินะ
กลัวมันหนักเพราะเป็นไม้สดไม้ยูคาสดเนี่ย
ไป
ตีพื้นมันนะ
เจ้ายี่เว้ย คือสดแล้วนะ
เถอะ
แท้น้องมาใส่นะ
อยากได้ส้ม
โอ้กูกินสบายนางเบิดกิโลหนึ่ง ตอนนี้ตอน
น้องน้าบอกไม่กินนะสบายนางอ่ะ
เอาไปงัว
บอกนางงัวมาก่อนกินดิยังเลยสบายนาง
ทีนี้รู้ความจริงแล้ว
เมื่อก่อนช้อนหน้าขาวๆบอกแทบ
ความจริงเริ่มเปิดเผย
ความจริงเริ่มเปิดเผย
ก็ไม่เห็นกลัวอะไรเลย ยิ่งชอบบอกกรุบกรึบกรึบดี ก็อร่อยกว่าปลาหมึกอีกไหมเนี่ยเนาะ ของแซ่บ
เอามา มาใหม่ แบบนี้อะ แบบนี้
บักเท่นกับบักอันบักก้อนก็สำกันแหละ
อะไร
กินแค่สามคำเองนะ
เผ็ดบ่ เผ็ดบ่
ควันออกหูบ่
เลี้ยวหาไม่หานำเลย
เผ็ดควันออกหูบ่
อร่อย
อืม มันติดลิ้น
โอ้แซ่บแซ่บ
นึกว่ากำลังกินมิตรพริก ใครแม่รู้จักบอก ฮะ
โอ้ยลาเลยพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
เผ็ด
อร่อยไหมน้องน้ำ
อร่อยด้วยเผ็ดด้วย
เผ็ดค่ะ